สวัสดีครับอยู่กับผม KeiSama กับการแนะนำ Item ทั้งหมดภายใน Dandy's World มันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Item ภายใน Dandy's World นะครับ มันคืออะไรงั้นเหรอ Item นะครับเป็นสิ่งของที่เราสามารถเก็บได้ตามพื้น เมื่อเริ่มการเล่น Dandy's World โดยจะเก็บไว้ในช่อง Inventory ของเพื่อนๆ และจะหายไปหลังจากถูกใช้งานครับ Item เหล่านี้นะครับสามารถช่วยเพื่อนๆ หรือเพื่อนร่วมทีมได้โดยการเพิ่มค่าบางอย่างชั่วคราว มอบเอฟเฟกต์พิเศษ หรือว่าฟื้นฟูหัวใจและพลังกายได้ อย่างที่บอกไปตอนแรกเนอะว่า Item เนี่ยสามารถเก็บได้ตามพื้นของแต่ละชั้น และอีกทางหนึ่งก็คือ ซื้อจากร้านของแดนดี้ในลิฟต์โดยใช้เทปเป็นสกุลเงิน ยิ่งไปถึงชั้นสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสพบเจอ Item หายากที่มีค่ามากขึ้น ดังนั้นการใช้ Item โดยวางแผนไว้ล่วงหน้า ก็อาจจะเป็นตัวตัดสินว่าเพื่อนๆจะรอดหรือจะร่วงนั่นเอง Item ใน Dandy's World นะครับจะแบ่งได้ 6 ประเภทหลักครับ มีแบบนี้ Extracting เป็น Item ที่ช่วยในการสกัดเครื่องจักร Escaping Item ที่ช่วยให้หนีจากการไล่ล่าของ Twisted ได้ง่ายขึ้น Distracting Item ที่ช่วยดึงดูดความสนใจของ Twisted Healing Item ที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตที่เสียไป Currency Item ที่ใช้เป็นสกุลเงินสำหรับซื้อของ และ Event นะครับ Item พิเศษที่มีให้เก็บเฉพาะในบางชั้น และช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้น และ Item ทั้งหมดนะครับภายใน Dandy's World เนี่ยก็จะมีระดับของมันเช่นกันเนาะ โดยจะแบ่งออกเป็น 7 ระดับนะครับ ดังนี้ ระดับที่ 1 นะครับก็คือการันตีมีอยู่ 2 ชิ้น Research Capsule การันตีออกทุกชั้น และออกมา 2 แคปซูลต่อ 1 Twisted ผลก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ค้นคว้า 1%เปลี่ยนเป็น 2%แทนหากว่าเพื่อนๆใช้โรเจอร์ จะได้เปอร์เซ็นต์ตาม Twisted ที่โผล่มาในชั้นนั้นครับ เทปการันตีออกทุกชั้น ผลก็คือเพิ่ม 5 เทปสำหรับใช้ซื้อของในร้านค้าแดนดี้ ระดับต่อไปคือ Common มีอยู่ 6 ชิ้น Gumball เพิ่มค่าสถานะแบบสุ่มบวก 10%เป็นเวลา 5 วินาที ใช้ได้ 3 ครั้ง แนะนำให้กินพร้อมกันเลย มีขายในร้านค้าแดนดี้ ราคาปกติ 20 เทป เมื่อใส่ตุ๊กตาแดนดี้เหลือ 10 เทป เมื่อมีการ์ดลดราคาเหลือ 18 เทป หากมีทั้ง 2 อย่างเหลือ 8 เทป ช็อกโกแลต เพิ่ม Max Stamina บวก 25 หน่วย และเพิ่มความเร็วในการเดินเพิ่มขึ้น 10% 10 วินาที ในร้านค้าแดนดี้ราคาปกติอยู่ที่ 22 เทป เมื่อมีตุ๊กตาแดนดี้เหลือ 11 เทป เมื่อมีการ์ดลดราคาเหลือ 20 เทป และมีทั้ง 2 อย่างเหลือ 9 เทป Stopwatch มีขายแค่ในเฉพาะร้านค้าของแดนดี้ เพิ่มขนาด skill check บวก 50 หน่วยเป็นเวลา 15 วินาที ราคาปกติอยู่ที่ 18 เทป เมื่อใส่ตุ๊กตาแดนดี้เหลือ 9 เทป เมื่อมีการ์ดลดราคาเหลือ 16 เทป ถ้ามีทั้ง 2 อย่างเหลือ 7 เทป Stamina Candy เพิ่มการฟื้นฟูพลังกายขึ้น 50%เป็นเวลา 20 วินาที ในร้านค้าแดนดี้ราคาปกติอยู่ที่ 35 เทป ใส่ตุ๊กตาแดนดี้เหลือ 17 เทป มีการ์ดลดราคาเหลือ 31 เทป หากมีทั้ง 2 อย่างเหลือ 14 เทป ป๊อปฟื้นฟู stamina 45 หน่วยทันที ในร้านค้าแดนดี้ราคาปกติอยู่ที่ 25 เทป ใส่ตุ๊กตาแดนดี้เหลือ 13 เทป มีการ์ดลดราคาเหลือ 22 เทป มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 10 เทป Stealth Candy เพิ่มค่าการซ่อนตัว 25% เป็นเวลา 8 วินาที ในร้านค้า Dandy ราคาปกติอยู่ที่ 35 เทป ใส่ตุ๊กตา Dandy เหลือ 17 เทป มีการ์ดลดราคาเหลือ 31 เทป หากมีทั้ง 2 อย่างเหลือ 14 เทประดับต่อไปจะเป็นระดับ Uncommon มีอยู่ 5 ชิ้น Speed Candy เพิ่มความเร็วในการเดินและวิ่งเพิ่มขึ้น 25% 5 วินาที ในร้านค้า Dandy 45 เทป ใส่ตุ๊กตา Dandy 23 เทป การ์ดลดราคา 41 เทป มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 18 เทป Protein Bar เพิ่มการฟื้นฟู stamina เพิ่มขึ้น 150%เป็นเวลา 15 วินาที ก็คือบวก 6 stamina ต่อวินาที ราคาปกติอยู่ที่ 45 เทป ใส่ตุ๊กตา Dandy เหลือ 23 มีการลดราคาเหลือ 40 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 18 เทป Instruction มีขายแค่เฉพาะในร้านค้าของ Dandy เพิ่มความเร็วในการปั่นเครื่องเพิ่มขึ้น 100% 10 วินาที ราคาปกติอยู่ที่ 40 เทป ใส่ตุ๊กตา Dandy เหลือ 20 มีการลดราคาเหลือ 36 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 16 เทป Extraction Candy Speed เพิ่มความเร็วในการปั่นเครื่องขึ้น 50%เป็นเวลา 5 วินาที ขายในร้านค้า Dandy 35 เทป มีตุ๊กตา Dandy เหลือ 17 เทป มีการลดราคาเหลือ 31 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 14 เทป Skill Check Candy เพิ่มโอกาสออก Skill Check เพิ่มขึ้น 25%เป็นเวลา 15 วินาที ในร้านค้า Dandy ขายอยู่ที่ 42 เทป ใส่ตุ๊กตา Dandy เหลือ 21 มีการลดราคาเหลือ 38 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 17 เทประดับต่อไปคือระดับ Rare มีอยู่ 4 ชิ้น Jumper Cable เพิ่มน้ำหมึกในเครื่องปั่นขึ้นทันที 50%ในร้านค้า Dandy 65 เทป เมื่อใส่ตุ๊กตา Dandy เหลือ 33 มีการ์ดลดราคาเหลือ 58 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 26 เทป Bandage ฟื้นฟู 1 หัวใจ ร้านค้า Dandy ราคาปกติ 60 เทป เมื่อมีตุ๊กตา Dandy 30 เทป เมื่อมีการลดราคา 54 เทป มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 24 เทป Jawbreaker เพิ่มค่าสถานะแบบสุ่ม 50% 20 วินาที ราคาปกติอยู่ที่ 58 เทป เมื่อใส่ตุ๊กตา Dandy เหลือ 29 เมื่อมีการลดราคาเหลือ 52 ถ้ามีทั้ง 2 อย่างเหลือ 23 เทป Air Horn ลดค่าการซ่อนตัวของตัวเองลง 50 หน่วย 10 วินาที และดึงดูด Twisted ที่อยู่ใกล้มายังบริเวณที่กดใช้ ราคาปกติอยู่ที่ 55 เทป เมื่อมีตุ๊กตา Dandy เหลือ 33 มีการลดราคาเหลือ 49 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 28 ระดับต่อไปคือ Very Rare มีอยู่ 3 ชิ้น Bottle O Pop ฟื้นฟู stamina เต็มทันที ร้านค้า Dandy ราคาปกติอยู่ที่ 85 เทป มีตุ๊กตา Dandy เหลือ 43 มีการลดราคาเหลือ 77 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 34 เทป Heart Kit ฟื้นฟูหัวใจเต็มทันที ในร้านค้า Dandy ราคาปกติอยู่ที่ 100 เทป มีตุ๊กตา Dandy เหลือ 50 มีการลดราคาเหลือ 90 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 40 เทป Box O Chocolate เพิ่ม Max Stamina 25 หน่วย และความเร็วในการวิ่งเพิ่มขึ้น 10% 10 วินาที ใช้ได้ 5 ครั้ง stack กันได้ ในร้านค้า Dandy ราคาปกติอยู่ที่ 88 เทป เมื่อใส่ตุ๊กตา Dandy เหลือ 44 มีการลดราคาเหลือ 80 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 36 เทประดับต่อไปคือ Ultra Rare มีอยู่ 3 ชิ้น Eject Button เพิ่มการซ่อนตัวและความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 25% 3 วินาที และลบสถานะ slow ออกทันทีหากมีอยู่ ร้านค้าแดนดี้ราคาปกติอยู่ที่ 150 เทป มีตุ๊กตาแดนดี้เหลือ 75 มีการ์ดลดราคาเหลือ 135 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 60 เทป Smoke Bomb ทำให้ Twisted เลิกสนใจ 3 วินาที ในระหว่างช่วงเวลานี้จะไม่โดนโจมตี ร้านค้าแดนดี้ราคาปกติ 150 เทป ใส่ตุ๊กตาแดนดี้เหลือ 75 มีการ์ดลดราคาเหลือ 135 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 60 เทป ว้าว มีขายแค่เฉพาะในร้านค้าของแดนดี้ เมื่อปั่นเครื่องและใช้งานเครื่องจะเสร็จทันที ราคาปกติอยู่ที่ 150 เทป ใส่ตุ๊กตาแดนดี้เหลือ 75 มีการ์ดลดราคาเหลือ 135 มีทั้ง 2 อย่างเหลือ 60 เทป และลำดับสุดท้ายนะครับก็คือระดับ Limited มี 1 ชิ้นในตอนนี้ Ornament เพิ่ม 5 Ornament ใช้แลกซื้อ Event Tool หรือ skin ที่ b a l b e s t o เกิดขึ้น 2 ชิ้นต่อชั้น สามารถเก็บได้แค่ในช่วงอีเวนต์เท่านั้น และนั่นนะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและไลฟ์สดทุกเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย วู้